Intel นะครับ ยักษ์ใหญ่แห่งวงการชิปที่เรารู้จักกันดี ตอนนี้กำลังอยู่บนทางแยกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทเลยก็ว่าได้ พวกเขากำลังเดิมพันอนาคตทั้งหมดไว้กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความเสี่ยงครับ ถ้าใครได้ตามตลาดหุ้นช่วงที่ผ่านมานะครับ จะเห็นเลยว่าราคาหุ้นของ Intel เนี่ยพุ่งทะยานขึ้นอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งก็มาจากผลประกอบการที่ดูดีมาก แล้วก็มีการลงทุนจากพาร์ทเนอร์รายใหญ่ ๆ เข้ามาอีก บรรยากาศการลงทุนก็เลยดูคึกคักเป็นพิเศษครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอเราลองมองลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง เรากลับเจอกับตัวเลขที่น่าตกใจมาก นั่นก็คือผลขาดทุนจากการดำเนินงานกว่า 2.3 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว และที่สำคัญคือมันมาจากธุรกิจ Foundry ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกลยุทธ์ในอนาคตทั้งหมดของ Intel เลยนะครับ เอ๊ะ ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดแบบชัดๆ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละส่วนเลย ตั้งแต่ภาพรวมของบริษัทในตอนนี้ กลยุทธ์ที่พวกเขาเดิมพันอนาคตไว้ ความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า จากนั้นเราจะมาถอดรหัสผลประกอบการกัน และปิดท้ายด้วยบทสรุปสำหรับนักลงทุนครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย ยักษ์ใหญ่บนทางแพร่ง ต้องยอมรับนะครับว่า Intel เนี่ยเคยเป็นเจ้าตลาดแบบไม่มีใครเทียบได้ แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมา พวกเขาสูญเสียความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการผลิตให้กับ TSMC ไป แถมคู่แข่งตลอดกาลอย่าง AMD ก็กลับมาแรงแซงทางโค้ง แย่งส่วนแบ่งตลาดไปอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มันคือช่วงเวลาที่พวกเขาต้องลุกขึ้นสู้ เพื่อทวงบัลลังก์กลับคืนมาครับ และนี่ก็คือแผนพลิกเกมของพวกเขาครับ ชื่อว่า IDM 2.0 ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือการยกเครื่องโมเดลธุรกิจครั้งใหญ่เลย มีทั้งการใช้โรงงานของตัวเองผลิตชิปเหมือนเดิม มีการจ้างบริษัทอื่นผลิตให้ในบางส่วน และที่สำคัญที่สุดที่เป็นจุดเปลี่ยนเกมเลยก็คือ การเปิดโรงงานของตัวเองให้บริษัทอื่นเข้ามาจ้างผลิต หรือที่เรียกกันว่าธุรกิจ Foundry นั่นเองครับ เข้าสู่ส่วนที่ 2 ครับ การเดิมพันแห่งอนาคตกับ IDM 2.0 เอาละเรามาลองมองในมุมบวกกันก่อนว่าทำไมแผนการที่ดูยิ่งใหญ่และทะเยอทะยานขนาดนี้ มันถึงอาจจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้จริง ๆ กลยุทธ์ IDM 2.0 เนี่ยนะครับ มันมีเสาหลักอยู่ 3 ต้นด้วยกัน 1 คือยังคงผลิตชิปของตัวเองเหมือนเดิม อันนี้คือธุรกิจหลัก 2 คือหันไปใช้โรงงานภายนอกบ้าง อย่าง TSMC เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น และ 3 คือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ของบริษัทเลย นั่นคือการเปิดตัว Intel Foundry Services หรือ IFS เพื่อรับจ้างผลิตชิปให้กับบริษัทอื่น ๆ ด้วย เป็นการเปลี่ยนบทบาทครั้งสำคัญเลยครับ ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินลงทุนนะ แต่คือการดูว่าใครที่เข้ามาลงทุนบ้าง ลองดูรายชื่อสิครับ รัฐบาลสหรัฐ อัดฉีดเงินมหาศาลผ่านกฎหมาย Chips Act Nvidia ซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญในตลาด AI ก็เข้ามาลงทุน แถมยังเป็นพาร์ทเนอร์เชิงกลยุทธ์อีก SoftBank ก็มา และที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ Microsoft ที่ประกาศตัวชัดเจนว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่รายแรกของเทคโนโลยีใหม่ 18A นี่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับว่าผู้เล่นรายใหญ่ในวงการเชื่อมั่นในแผนนี้ของ Intel และนี่คืออาวุธลับทางเทคโนโลยีของพวกเขาครับ เทคโนโลยีกระบวนการผลิตที่ชื่อว่า Intel 18A ที่มาพร้อมกับ 2 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของวงการอย่าง RibbonFET และ PowerVia ถ้าพูดแบบง่ายๆเลยนะครับ มันคือสถาปัตยกรรมทรานซิสเตอร์แบบใหม่ ที่จะช่วยให้ชิปทำงานได้เร็วขึ้น และใช้พลังงานน้อยลง Intel เชื่อว่านี่แหละ คือหมัดเด็ดที่จะทำให้พวกเขากลับมาเป็นที่หนึ่งได้อีกครั้ง มาถึงส่วนที่ 3 ครับ มองอีกด้านของเหรียญกันบ้าง เอาละครับ หลังจากที่เราฟังเรื่องดีๆ มาเยอะแล้ว คราวนี้เรามาดูความจริงที่อาจจะโหดร้าย และความท้าทายมหาศาลที่ Intel กำลังเผชิญอยู่กันบ้างดีกว่า สไลด์นี้ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ากังวลสำหรับ Intel อย่างมากเลยครับ นี่คือการสูญเสียส่วนแบ่งรายได้ในตลาดเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้มากที่สุดของบริษัท ให้กับคู่แข่งอย่าง AMD แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ดูตัวเลขสิครับ ปีแล้วปีเล่าจากประมาณ 25%ในปี 2023 เพิ่มมาเป็น 41%ในไตรมาส 2 ของปี 2025 มันคือการเสียเลือดอย่างต่อเนื่องเลย แล้วในสมรภูมิด้านเทคโนโลยีนะครับ Intel 18A ก็ต้องมาเจอกับ N2 ของ TSMC แบบตัวต่อตัวเลย ประเด็นมันอยู่ที่การแลกเปลี่ยนครับ Intel 18A เนี่ยอาจจะให้ประสิทธิภาพที่แรงกว่า ออกสู่ตลาดได้เร็วกว่า แต่ N2 ของ TSMC ก็น่าจะผลิตชิปได้เล็กกว่า ประหยัดต้นทุนได้มากกว่า มันคือทางเลือกระหว่าง ความแรงกับความคุ้มค่า ที่ลูกค้าจะต้องเป็นคนตัดสินใจครับ และนี่คือปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่ครับ เรื่องเงิน ธุรกิจ Foundry ที่เป็นความหวังใหม่กำลังเผาผลาญเงินสดในอัตราที่น่าตกใจมาก ขาดทุนถึง 2.3 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว และมีการคาดการณ์ว่าอาจจะยังไม่ทำกำไรได้แม้จะถึงปี 2027 ก็ตาม นั่นหมายความว่ากำไรจากธุรกิจหลักอื่น ๆ ของ Intel ต้องแบกรับภาระขาดทุนมหาศาลนี้ไปอีกหลายปีเลยทีเดียว เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่ 4 กัน ถอดรหัสผลประกอบการ เรามาเจาะลึกผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2025 ที่ผ่านมากันดีกว่า เพื่อจะหาคำตอบว่าเบื้องหลังตัวเลขที่ดูสวยหรูเนี่ย มันคือสัญญาณของการฟื้นตัวจริง ๆ หรือเป็นแค่ภาพลวงตาทางการเงินกันแน่ ถ้าดูแค่ตัวเลขบรรทัดแรก ๆ นะครับ ต้องบอกว่าน่าประทับใจมาก รายได้โตขึ้น อัตรากำไรขั้นต้นก็พุ่งกระฉูดเลย แต่จุดที่พีคที่สุดคือการพลิกจากที่เคยขาดทุนมหาศาลเกือบ 17,000 ล้านดอลลาร์ในปีก่อน มาเป็นกำไร 4,100 ล้านดอลลาร์ได้ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับที่ตลาดจะตื่นเต้นกันขนาดนั้น แต่คำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนต้องถามก็คือ กำไรที่เห็นเนี่ย มันยั่งยืนแค่ไหนกัน และสไลด์นี้คือคำตอบครับ ความจริงก็คือกำไรส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ได้มาจากการดำเนินธุรกิจหลักเลย แต่มันมาจากการขายสินทรัพย์อย่าง Altera และ Mobileye ออกไป ซึ่งทำเงินไปกว่า 5,200 ล้านดอลลาร์ ถ้าเราลองหักเงินก้อนนี้ที่เป็นกำไรพิเศษออกไปนะครับ กำไรจากการดำเนินงานจริง ๆ จะเหลืออยู่แค่ 1,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งมันเปลี่ยนภาพไปคนละเรื่องเลยครับ เรื่องยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีธงแดงอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมาก นั่นคือ Intel เนี่ยยอมรับออกมาเองเลยว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่แน่นอนในการลงบัญชี เกี่ยวกับธุรกรรมที่ทำกับรัฐบาล ซึ่งนั่นอาจจะทำให้บริษัทต้องกลับไปแก้ไขตัวเลขผลประกอบการของไตรมาส 3 ที่เราเห็นกันอยู่นี้ อีกครั้งในอนาคตได้ ถือเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาเลยครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ บทสรุป หลังจากที่เราพิจารณากันมาทุกแง่มุมแล้ว ทั้งความหวัง ความเสี่ยง และตัวเลขที่ซ่อนอยู่ คำถามสุดท้ายก็คือ ราคาหุ้น Intel ในปัจจุบัน มันแพงเกินไป หรือว่าเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าทึ่งกันแน่ จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ มันคือความเห็นที่ไม่ตรงกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างตลาดกับนักวิเคราะห์มืออาชีพครับ ในขณะที่ราคาหุ้นในตลาดซื้อขายกันอยู่ที่แถวๆ 37-41 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์กลับอยู่ที่แค่ 25-29 ดอลลาร์เท่านั้น พูดง่ายๆ ก็คือ ตลาดกำลังมองโลกในแง่ดี และให้ราคากับอนาคตของ Intel สูงกว่าที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ประเมินไว้มากเลยครับ ดังนั้นบทสรุปจากแหล่งข้อมูลจึงให้คำแนะนำเป็นถือหรือ hold ครับ เหตุผลก็คือ แม้ว่าในระยะยาวเนี่ย ผลตอบแทนอาจจะมหาศาลมาก ถ้ากลยุทธ์ Foundry สำเร็จแบบสมบูรณ์แบบ แต่ในทางกลับกัน ความเสี่ยงในระยะสั้นก็สูงมากเช่นกัน ทั้งจากการแข่งขัน การดำเนินงาน และภาระทางการเงินที่ต้องแบกรับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ราคาหุ้นในปัจจุบันได้สะท้อนความคาดหวังว่าทุกอย่างจะออกมาดี เกือบจะสมบูรณ์แบบไปแล้วนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วนะครับ Intel กำลังเดิมพันอนาคตทั้งหมดของบริษัทไว้กับการดำเนินงานที่ต้องสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ สำหรับนักลงทุนแล้ว นี่คือความเสี่ยงที่คุ้มค่าที่จะรับไว้หรือไม่ นั่นคือคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดครับ